ไม่มีแล้ว เพิร์ธ วีริณฐ์ศรา ตัดสินใจโบกมือปานดำใช้เวลาผ่าตัดหนึ่งชั่วโมง แต่คุณแม่กอดส่งกำลังใจเหมือนไปเรียนต่อสี่ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาววัยใสที่มีรอยยิ้มกระชากใจ ชวนแฟนคลับน้อยใหญ่ใจละลายไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับ เพิร์ธ วีริณฐ์ศรา ตั้งกิจสุวานิชที่นอกจากจะมีผลงานผ่านจอมาให้แฟนๆได้ติดตามหลากหลายด้านแล้วนั้น ในส่วนของโซเชียลทางด้านคุณแม่และเจ้าตัวก็ได้อัปเดตให้ได้ชมอยู่ไม่มีพัก ไฮโซเซนต์เผยโมเมนต์ชวนเอ็นดู น้องมาริน เบะปากงอนแต่โชคดีง้อง่ายเหมือนแม่เป๊ะ ปรางทิพย์ตัดพ้อตอบกลับหลังถูกคนแซะประกวดหลายเวทีร้องดีแต่ไม่ดัง อื้อหือ นิวเคลียร์ ปล่อยทีเด็ดอวดอกอึมความแซ่บล้นทะลักฟาดตาเต็มเต็ม ล่าสุด วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณแม่คนสวยของสาวเพิร์ธก็ได้อัปเดตภาพลูกสาวก่อนเข้าผ่าตัดปานดำบริเวณแขน ที่มีไม่เล็กและไม่ใหญ่มากแต่ก็สะดุดตามองเห็นได้อย่างชัดเจน โดยงานนี้คุณแม่ก็ได้เขียนข้อความถึงลูกสาวคนสวยเอาไว้ด้วยว่าโบกมืออำลาน้องปานของฉันผ่าตัดหนึ่งชั่วโมง แม่กอดเหมือนจะไปเรียนต่อสี่ปี fighting พร้อมกับแปะอีโมจิชูสองนิ้วสู้ๆต่อท้าย และนอกจากนี้คุณแม่ก็ยังได้โพสต์คลิปสวยฉ่ำพร้อมทำงานของสาวเพิร์ธลง ไอ จี Story อีกครั้ง พร้อมกับถามไถ่อาการหลังผ่าตัดว่าเจ็บไหม ซึ่งทางลูกสาวก็ได้ยิ้มร่าเริงพร้อมส่ายหัวรัวๆแทนคำตอบ